แกล้งนี่น่ะ
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่ไปสอบมา มาช้าหน่อย
ให้อภัยได้ครับ ที่ดูแลแทนเป็นอย่างดี
ครับ อ๋อดีครับพี่
แต่ระวังอันตรายมากคนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ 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 ปุกปิกเก้านิ้ว
โอเคเก้านิ้ว
โอเค
กินอะไรกัน ครับอ่าสวัสดีครับชื่อกฤษชัยมลิตครับชื่อเล่นชื่อกาย ตอนตอนนี้ อ่าทำธุรกิจอยู่กับครอบครัวครับช่วยที่บ้านอยู่เป็นขายคอนกรีตผสมเสร็จนะครับแล้วก็มีสโมสรฟุตบอลอำนาจยูไนเต็ดคู่เดทน้องน้องปุ๊กปิ๊กก็คือตอนแรกที่ออกมาจากอ่ากระสวยใช่ไหมที่เดินจับมือผู้หญิงสามสิบคนอ่ะคือประทับใจน้องปุ๊กปิ๊กตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะคือแบบมองมองหน้าตอนจับมือผมมองหน้าไงเสร็จแล้วก็ก้มลงมามองป้ายชื่อเลยอะว่าชื่ออะไรคือแบบเล็งไว้แล้วอะ เออคือชอบอะ อยากรู้ว่าเหมือนเขาคิดยังไงกับเราอะแบบเขาจริงจังแค่ไหนอย่างเงี้ยในในใน ในความสัมพันธ์นะแบบอยากจะเปิดใจหรือยังหรือว่าอยากจะคบกันแบบไหนอะไรเงี้ย
เหงามากเลยแบบคนอื่นแบบมีคู่กันอ่ะ แล้วหนูไม่มีหนูเป็นขี้อ่ะ <laughs> อยู่คนเดียว
ตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย จะเปิดใจให้เธอรู้ ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน